สวัสดีครับผมโด IsMyLife นะครับ วันนี้ก็จะมาลองลง Typhoon Kim ดูไปไป
โหกัปตันโดบยาเลยเหรอ
อย่าเค้กครับพี่เค้ก
โอเค คิมธรรมดา
ไม่ต้องเอาจริงก็ได้นะกัปตันจริงๆอ่ะ
มัน <laughs>
ผมมีเต็มครั้งไม่ล้นล้นครับ
เอ่อมันเข้ามาตั้งแต่สองเดือนที่แล้วใช่ไหมหรือเดือนที่แล้ว
เข้ามาพร้อมกับเก้าสิบสาม
โอ้ยังไม่เคยลงเลยไอ้ด่านแรกให้ทำอะไรบ้าง
ก็ตีตัวนี้ไปเรื่อยๆแค่นั้นแหละ
ใครติดสถานะห้ามอยู่ใกล้ๆเห็ดครับ
อ๋อติดสถานะห้ามอยู่ใกล้เห็ดใช่ไหมโอเค
ครับ
มันมันตายไวนะถ้าถ้าถ้าตีจริงๆอ่ะ
อันนี้แถบแถบของอะไรเอ่ย
แถบความโกรธมัน
อ่าอันนี้ติดสถานะใช่ไหมติดเราอีกแล้วเหรอ
พี่อยู่ใกล้แถบมันก็จะเด้งขึ้น ถ้าระเบิดเห็นอะ
นี่นี่เห็นเห็นเห็ดฟ้าไหมเนี่ยเราต้องตีเห็ดฟ้า
ตีครับ
อ๋อโอเค
ถ้าตีไม่ทันก็ตูม
แล้วคน
ตีก็อย่าตีเห็ดเขียวด้วยต้องตีก็แค่เห็ดฟ้า
อ้าวเห็ดเขียวห้ามตีเหรอ
ตีเห็ดเขียวยังมันไม่พอใจ
เห็ดเขียวตีไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ครับ
อืมก็ตีไม่ได้ตีแต่เห็ดฟ้า
อันนี้อันตรายที่สุดแล้วแรงที่สุดของมันละพายุ
อ๋อต้อง
อืมแรงที่สุดละส่วนมากคนจะตายท่านี้แหละตีตีอยู่ใกล้ๆตัวนี่คือวูบเลย
เดี๋ยวนะมันพูดว่าแรงที่สุดนี่มันต้องต้องสักหน่อยแล้วล่ะ <laughs> เอ่อ
สำหรับผมเบาครับ
ไม่มีตายหรอกนะครับแค่อาวุธหลุดจากมือแค่นั้นเอง
อ๋อไม่ตายแต่เป็นผีเฉยๆใช่ไหม
อันนี้ถ้าเป็น hardcore เราจะติดสับสนด้วย
<laughs> อ๋อ
เนี่ยท่าเนี่ย
โอเคแล้วไอ้ท่าที่มันล็อกล็อกหนึ่งคนในปาร์ตี้อันท่านั้นน่ะคือห้ามเราไปโดนเห็ดเขียวหรือว่ายังไง
ห้ามอยู่ใกล้ครับถ้าอยู่ใกล้ความโกรธจะเพิ่ม
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคพอความโกรธเต็มเสร็จมันก็ระเบิดใช่ไหม
บูมครับ
ก็ระก็ระเบิด
โอเค
ประมาณห้าแสน
ห้าแสนโอ้อ๋อเนี่ยมันโดนทั้งปาร์ตี้หรือโดนคนเดียว
ทันตี้
โอเคงั้นก็ไม่เอาดีกว่าอ๋อโอเค
อันนี้ละพี่
ไม่ไม่มีเก็บหญ้ากัญชานั้นไม่มี
อ้าวไม่ <laughs> ไม่มีเหมือนสมัยหกสิบ
ไม่มี ไม่มี
อ๋อ
ที่หนึ่งเขาเรียกว่ากัญชาเหรอ
หญ้า
มัน
หญ้าจักร
เขาเรียกว่า
คือข้าวไม่ใช่เหรอ
จี้
ไม่ใช่เหรอพี่
มันคือรวงข้าวไม่ใช่เหรอ
หญ้าจักรจี้
พี่โดเดินชนแน่ครับ
อ่าอันนี้
ถ้าเห็นคัดมันชอบแอบเข้าไปในห้องแล้วก็เสพ
อืม
บ่อยๆอ่ะ
อย่าชนอะไรทั้ง
นั่น
เปล่า
สิ้นครับ
ห้ามห้ามชนใช่ไหม
ชนหมาชนหมามึนชนหมามึนครับ
ชนอ๋อชนหมามึนโอเคเก็บบุญ
ถ้า ถ้าชนหมามันจะติดซ้ายขวาถ้าชนวงล้อจะติดสตัน
อ๋ออ๋อโอเคมีมีคน
ปกติผมอยู่ที่ห้องผมก็
เห็น
ลงครับหลับ
ชวนที่หนึ่ง
ลองยอมลองโดนให้ด
เอ้ยโออ๋ออันนี้ก็ยอมโดนให้ดูเหมือนกัน
ู จะมีสวิตช์ตรงนั้นให้เราไปกด
<laughs> อ๋อกดตรงธงก่อนใช่ไหม
เนี่ยตรงเนี้ยพี่
โอเคกด
มันจะมีสวิตช์
กดยัง
กดกดคนเดียวก็พอ
กดแล้ว
โอเค
พอกดแล้วประตูตรงนี้มันจะเปิด
อ๋อ
ต้องกดสองที่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่โอ้
มาเลยครับมาเลยมาเลยผมกดแล้ว
ใจเย็นคนแก่เดินช้าใจเย็น
เย็นเย็น
ค่ะ
อ่าถ้าเข้าถ้าเข้าไม่ทันนี่เป็นไร
ไม่เป็นไร
แค่ไม่ได้บัฟครับ
ก็ไม่ได้ไม่ได้บัฟเขียวๆ
อ๋อโอเคไม่ไม่ตาย
ไม่ตายครับ
โอ้ไม่ไม่ลุ้นเหมือนสมัยหกสิบเลยหกสิบนี่โดนล้อทับเลยนี่แล้วนะ อ่าบอส
ฮิตละสิบสี่ล้านอ่ะ
<laughs> แทงขนาดไหนก็ไม่รอด
นี่เป็นร้อยฮิตใครจะอยู่ได้
นี่ก็เหมือนหมาธรรมดาทั่วไปนี่แหละ
อ๋อเหมือนหมามิเนสใช่ไหม
นี่ Line of Darkness แรงแล้วใน hardcore อ่ะ พอข้อครบหนึ่งหลอดมันจะว้าไปเออ
ใครมีเขียวๆต้องมาอยู่ที่เพื่อนพี่
ใคร
มันจะมีมันจะมีหนึ่งคนนะได้บาเรียเขียว
นั่น พี่ดูได้
ให้อยู่กับที่
ๆเรามันจะมีหมามายิงเราเรื่อยๆเราต้องเดินไปเรื่อยๆอ่ะ
เอ๊ะทำไมเขียวมันอยู่กับที่
อ๋อ
เออ
อ้าวทำไมบัฟอยู่กับที่ โอเค นี่สเปคบาร์
spacebar แล้วมันก็จะยิงอีกรอบนึง
อ๋อ
อันเนี้ยมันแกล้งเพื่อนได้ไง
วิ่งก็พี่ วิ่งหนี
แกล้งเพื่อน
จะเล่นกันอยู่มันจะแกล้งกันอีก
อ่าไอเขียวๆเมื่อกี้เนี่ยถ้าเกิดเราไม่อยู่ในวงเพื่อนจะเป็นอะไรไหม
โดน damage
อื ม
อ๋อ
ตัว damage ไออันสุดท้ายพี่
ครั้งสุดท้ายที่ธนูมันปักลงมาเยอะๆอะ
อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวอันนี้อะไรเนี่ยอ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะ
จะมีสต็อป
stomp
ตอมใช่ไหมโอ้โห
ถ้าเป็น hardcore มันจะมีโซ่มารัดเราก่อนให้เรา เอ ดี ให้ทัน
อ๋อนี่ skill เซเลน่าใช่ไหมนึกว่า skill บอสตลอดเลย
ครับ
ไปตีเบาๆเฮ้ยเดี๋ยวมันยังใช้ไม่หมด นี่นี่ท่านี้ท่านี้ก็อันตราย
อ๋อคล้ายๆกับไอ้นี่ไหมเดดลอสใช่ไหม
เบาเบา
Castle Keep รัวๆ
โอเค
เบาเบา ค่ะ
รอสุดท้าย
น่าจะน่าน่าจะหมดแล้วมั้ง
อ๋อ
หมดหมดละ
เอาตบครับ
คือในใน hardcore เนี่ยก็จะท่าเหมือนกันแค่ถึกกว่าเฉยๆอ๋อ
ถึกกว่าตีแรงกว่า
มีท่า
แล้วก็ไอ้ตอนที่มันกระโดด stomp แล้วเราหลบอ่ะมันจะมีโซ่มารัดเราก่อนให้เรา เอดี
โอเค
ให้ทันแล้วค่อยกระโดด
อันนี้ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม
ครับ
โอเค
พี่ถึงวิ่งไวมาก
เฮ้ย ฮิ ฮิวโดมั่งเด
หึ
โดก็ตาย ฮิวโดหน่อยเดี๋ยวโดตาย
อย่างนี้เลยเหรอ เหมือนเหมือนเดิมไหมตัวนี้
คล้ายๆ
โอ้ยังมีเปลี่ยนท่าอีกไหม
เดี๋ยวมันจะมีท่าหนึ่งที่มันจะทั้ง map อ่ะอย่าเพิ่งไปตีมันเยอะมันจะใช้ทั้ง map เลยแต่มันจะมีจุดจุดที่อันว่างคือด้านหลังมัน
ตบไปได้ซานต้าไหมพี่
แล้วมันตอนหลอดหนึ่งไง
โอ้คิดถึงหกสิบจริงๆนะเนี่ย
นี่นี่หลอดหนึ่งมันจะปัดเรา
ตบซานต้ากับตบบอล
ให้เราเตะ ให้เราเตะบอลเข้าโก
เตะบอลเข้าโก นะ
นี่นี่เตะทุกคนเนี่ย
ต้องเตะทุกคนหรือเปล่า
มีตัวซานต้าพี่
นี่ มันไอตัวซันต้าเราจะตีได้มันจะเปิดทางเรา
อ๋อ
ผมตบเองครับ
เนี่ยเราก็ออกกดเตะใช่ไหมเตะบอล อ๋อ อ๋อถ้าเกิดเตะไม่ทันก็ระเบิดโอเค
นี่เดี๋ยวมันจะโยนเดี๋ยวมันจะมีโยนโยนค้อนมันอะโยนค้อนนี่ใครใครติดให้ไปหลบไปหลบตรงมุมมุมเลยค้อนมันจะดูด เหมือนแบ็คโฮ
ระเบิดด้วยใช่ไหมพี่
ไอ้แดงๆนี่พื้นแดงๆนี่ของกัปตันใช่ไหมเนี่ย
ครับ
โอ้โหพี่ไม่กล้าเดินเข้าไป
ไอ้ค้อนเมื่อกี้เนี่ยมัน มันก็ปะมันก็ปาไปหาสักคนหนึ่งแล้วมันก็อยู่ตรงนั้นเลยใช่ไหม
ใช่
โอเค
นี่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 เราต้องหลบไปเรื่อย หลบไปเรื่อย ทีนี้มันจะมี
อ๋อ
safe zone อยู่มุมใดมุมหนึ่ง สีเขียวๆให้เราไปหลบดูสีเขียวๆอยู่นี่
อ๋อโอเค
แต่ถ้าเป็น hardcore เราจะติดสับสนด้วย
<laughs> เออเว้ย
ติดแป๊บเดียว
ตอบสุดท้ายแล้วมีอะไรเพิ่มเติมไหม
มันมีอีกท่าหนึ่งที่มันยังไม่ใช้เลย
อะไรครับ
ที่มันที่มันจะ ที่มันจะมีที่ที่มันจะมีเขตปลอดภัยคือข้างหลังมันอะ
อ๋อระเบิดเอง
มีไหม
อ๋อ
นี่นี่โยนโยนใส่หนึ่งคนใช่ไหมโยนใส่นายนายต้องไปหลบตรงมุม เออ
อ๋อเพื่อที่จะ
ถ้าเราเดินไปใกล้ๆมันจะโดนดูดมันจะโดนดูด
ปล่อยครับ
ถ้าเป็น hardcore ท่านี้เหมือนเดิมหรือเปล่า
เหมือนเดิม
โอเค อ๋อ
โดนดูดแล้วก็ระเบิด
ยังยังไม่มีท่านี่เลยไปให้ไปข้างหลังมันใช่ไหม
อืมยังไม่มี
เตะบอล
ใน hardcore ถึกอยู่ในตัวซันต้าเนี่ย ใช้เดี๋ยวไอ้บอสใช้เดี๋ยวไอ้
มีเฉพาะ hardcore หรือเปล่า
ไม่นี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 ่เปล่าเนี่ยใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่
อันนี้ก็มี
<laughs> อ๋อมันจะสุ่ม safe zone ใช่ไหม โอเค
ระวังนะเราวิ่งมาไอ้ตรงกลางมันก็ติดไอ้ระเบิดอยู่นั่นน่ะ ข้ามเลยเหรอ
จะไป ไอ้นี่ hardcore ทีเดียวเลย อย่างนี้คนใส่ของส้มเก้าสิบธรรมดาเพียวๆก็มาลงคิมสบายๆเลย
อืมไม่ กูก็ยังไม่ค่อย
อ๋อ
มันเลือดประมาณหมื่นหมื่นล้านนะบอสทุกตัวรวมกันนะ มันประมาณดาดาลอส hardcore
ผมมันก็ไม่ง่ายนะ
นี่เดี๋ยวตีไปสักครึ่งหลอดอ่ะมันจะล็อกหนึ่งคน เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆนะถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะล็อกหนึ่งคนหมุนหมุนเห็นไหม
เนี่ยผมล็อกผม
อืม
ให้คนที่โดนล็อกอ่ะวิ่งไปหาเสาที่มันมีออร่าเขียว
โลโลโล
โอเค
ๆพังสามเสา
เมื่อกี้โทษทีครับโดนเรียกงานหนัก
เบเบดเบเบดเบเบด
โอเค นี้ก็เรียบร้อย โอเค
อืมก็ตีไปหลอดหนึ่ง
พี่โด
หืม
โทนี่เบกัสแยก
อ๋อพี่
แยกเสียงกับเพลงกดตัวไปนะพี่คีรัตอะรู้ป่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่
บอสบอสมีอันติ
ลงลงลง
เนี่ย
ด้วยใช่ไหม
คิมอยู่
ลองลองลองอยู่
ลงอยู่ใช่ไหม
มันจะบีบแผนที่เล็กลงเนี่ย
บอสมีอันติด้วยใช่ไหมพี่ที่มันทำให้หน้าจอมืด
อ๋อ โอเค
อันนี้จะมีพายุออกมาด้วยมั้ง
อ๋อ อ๋อโอเค อ๋อเวลาอยู่ข้างนอกลดเลือดเราจะลดโอเค
ใช่
ครับ
อัน คิดถึงไอ้นี่
ท่านี้เนี่ยอันตรายที่สุดแล้วท่านี้อันตรายสุดแล้วเนี่ย
แรงครับ
คิดถึงวัวแดงใน เมโมหนึ่ง
อันนี้เราต้องวิ่งเข้าไปตรง
เดินตามทางเขียว
เข้าไปหามันให้ได้ที่เขียวๆถึงจะเดินเข้าได้
อ๋อโอเคแล้วก็ออตี ให้หลอดมันหมด โอเค
หมดแล้วเหลืออีกท่าเดียวท่าที่มันจะรวบเราแล้วจอมืด ให้เรากดชิปออกไปตอนตอนเราสว่าง
ชิปก่อนเลยก็ได้
เพื่อความปลอดภัย
รวบเลยรวบเลย
เอ้า
อ๋อ
โอ้ยตายแล้วครับมันยังไม่ใช้ skill เลย
อันนี้หรือเปล่า อย่าง
รวบหน้าจอมืดอะพี่
อือฮึ มันจะไม่ใช้ให้ดูใช่ไหมเนี่ยนี่หรือเปล่า ไม่ใช่ นี่เฟีย โอเค คิดถึงวัวแดง
ไม่ใช้สักทีวะเนี่ย
กวน
<laughs> เหมือนรู้เลย
เอาแล้ว
นี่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 เดินออกเดินออก
วิ่ง ไม่งั้นบินครับบิน
อ๋อ เออไหมสวยสวยสวยท่าเข้าใจคิดไว้ท่านี้
หมดประโยชน์ละ
ตาย
<laughs> เออ ดู เราเวลเก้าสามแล้วก็แต่ละคนใส่ของมาดีมันเลยดูง่ายใช่ไหม
ใช่
แล้วตีนอกยากกันไหม
ผมดีเหรอพี่
ก็ก็
ประมาณนี้หรือเปล่า
ไม่ยากเท่าไหร่ครับประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวส่องของกัปตันให้ทุกคนดูก่อน
อะ
อ่าว่าของแบบนี้ก็ลงได้
พี่ไม่ค่อยได้ตีเลยตีนิดเดียวเอง ดูดู damage พี่นะ
นะเดี๋ยวขอเปิด
มีแต่กัปตันตี
ให้ดูของผมพี่
ดู
ไม่ใช่ชุด
เฮ้ยเฮ้ยทำไมไม่ใส่เสื้อ อ๋อเพิ่งถอดเมื่อกี้ใช่ไหม
ครับ
ใส่ใส่ใส่ปกติใส่ใส่ปกติเลย พี่จะดูไงว่าเออของประมาณนี้ลงได้
ใส่แล้วพี่
อ๋อเราใส่ของ อ๋อเก้าสามแบบไม่บวกใช่ไหมแล้วของเก้าสิบ เออ
เอ๊ะ
ธรรมดาเลยนะเนี่ยเออ
กดผิดครับ
เออ โอเค อันนี้คือเอ้ยอะไรเนี่ย มามาดู damage ใช่ไหม นี่ไม่ได้ตีเลยนะเนี่ย โอ้โห กัปตันตีไปคนเดียวเลยไหม โอเค ก็ขอบคุณมากครับที่ดูตั้งต้นจนจบ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ขอลาขอลาไปก่อนโชคดีครับ
สามารถกด subscribe ติดตามผลงานต่างๆของผมได้ที่นี่ หรือจะติดตามทางแฟนเพจ Dragon Nest ที เอช IsMylife นะครับ สามารถไปพูดคุยกับผมได้ที่นั่นเลย แล้วเจอกันครับ